สี่สิบเก้า จังหวัดรับฝน อุตุประกาศพื้นที่เสี่ยงภัย สามสิบหก จังหวัดรับฝนคืนนี้ ด่วนโมเดลเปลี่ยนขณะนี้ ให้บริเวณภาคตะวันตกของประเทศไทย บริเวณพื้นที่สีแดงฝนตกหนักถึงหนักมาก บางพื้นที่ของภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนตกข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ พยากรณ์อากาศ สิบ วันล่วงหน้า เจ็ดถึงสิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันในช่วงเย็นของวันจันทร์ที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นยังไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ของวันนี้ มีฝนตกฟ้าคะนองกันไหม ในช่วงเช้ากลางวันจนถึงในช่วงเย็นณขณะนี้ บริเวณพื้นที่ไหนที่มีฝนตกฟ้าคะนองกันแล้วบ้าง บริเวณพื้นที่ไหนที่ยังไม่มีฝน อย่าลืมรายงานสถานการณ์รายงานข่าวกันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่อง อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป โดยนะครับในการคาดการณ์ล่วงหน้า ในคืนนี้กลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นบริเวณภาคตะวันตก อาจจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ ขอให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากนะครับในหลายพื้นที่ และนะครับกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลางบริเวณภาคเหนือ กลุ่มฝนปานกลางบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งตอนบนตอนกลางจนถึงตอนล่างนะครับ และในบางพื้นที่นะครับ ทั้งสามภาคนี้ ทั้งภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงภาคตะวันตก อาจจะมีฝนตกข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ในบางพื้นที่ ส่วนจะมีพื้นที่ไหนบ้าง เดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลยนะครับและนะครับนอกจากนั้นแล้ว เมื่อวานนี้นะครับในช่วงเย็นได้เกิดฝนตกหนักนะครับทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำรอระบาย ที่บริเวณหน้าเซฟวันนะครับนครราชสีมา ไม่นานนะครับเหตุการณ์ก็กลับเข้าสู่สภาวะปกติ ขอบคุณภาพข่าวจากเพจโคราช Next Step นอกจากนั้นแล้วนะครับในวันนี้เวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศ แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันจันทร์ที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาของวันจันทร์ จนถึง สิบแปด นาฬิกาของวันอังคารนะครับ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักบริเวณพื้นที่สีเหลือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน เชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี ตราด ระนอง พังงา และกระบี่ ต่อไปนะครับจะเป็นพยากรณ์อากาศ สิบ วันล่วงหน้า บริเวณพื้นที่ไหนที่จะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้น หรือบริเวณพื้นที่ไหนที่จะมีฝนตกลดลง เดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นพยากรณ์อากาศ สิบ วันล่วงหน้านะครับ แปดถึงสิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาปกคลุมบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้น ปกคลุมอย่างต่อเนื่องนะครับ และจะมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ในบริเวณมหาสมุทรอินเดีย ตั้งแต่ในช่วงวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะครับ จะทำให้มีฝนตกชุกเพิ่มมากขึ้น ในทุกภาคประมาณ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ เซนของพื้นที่ อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมโดยฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในบางพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือและภาคกลางด้านตะวันตก ส่วน สิบสองถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พายุไซโคลนในบริเวณอ่าวเบงกอล เริ่มเคลื่อนที่เข้าบริเวณประเทศอินเดียทางตอนบนนะครับ โดยเส้นทางจะคล้ายๆกับไซโคลนยาอาส และในการก่อตัวของพายุดีเปรสชันหรือพายุไซโคลนในบริเวณทะเลจีนใต้นะครับ จะทำให้ในช่วง สิบเอ็ดถึงสิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาจจะมีการดึงความชื้นเข้าไปในบางส่วน ทำให้มี ปริมาณฝนลดลงนะครับบริเวณภาคอีสาน ส่วนภาคเหนือและภาคกลาง ทางด้านตะวันตกยังคงมีฝนตกชุกหนาแน่น หลังจากนั้นฝนจะตกตามปกตินะครับ พายุเข้ารอยต่อเกาะไหหลำและเกาะฮ่องกง ส่วน สิบหกถึงสิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงต่อเนื่อง ทำให้ในทุกภาคมีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะครับ และจะมีฝนตกชุกหนาแน่นนะครับในหลายพื้นที่ ต่อไปนะครับจะเป็นพยากรณ์อากาศใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและทะเลอ่าวไทย ประกอบกับจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำ เคลื่อนเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศลาวทางตอนบน และอ่าวตังเกียประเทศเวียดนาม ลักษณะเช่นนี้นะครับ จะทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก รวมถึงภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ และนะครับในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อาจจะมีฝนตกได้ต่อเนื่องนะครับ ข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียวเชียวนะครับในบางพื้นที่ จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนที่จะตกหนักไว้ด้วยในระยะนี้ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยทางตอนบน จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับโดยทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและทะเลอ่าวไทย ทางตอนบนนะครับควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ ในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ โดยสรุปนะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห ร้อยหกสิบสี่ จนถึงวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีฝนตกชุกนะครับและเรายังจะมีสิทธิ์ลุ้นพายุโซนร้อนในบริเวณทะเลจีนใต้ไปพร้อมๆกันนะครับรวมถึงพายุไซโคลนต่อไปนะครับจะเป็นพยากรณ์อากาศภาคเหนือในวันนี้นะครับจะมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักในบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก ตาก และกำแพงเพชรส่วนนะครับในด้านของการพยากรณ์อากาศ เจ็ด วันล่วงหน้า เจ็ดถึงสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนฟ้าคะนองบริเวณภาคเหนือ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักในบางแห่งส่วน สิบเอ็ดถึงสิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนฟ้าคะนองจะลดลงนะครับเหลือ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ต่อไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักในบางแห่งเน้นบริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬนครพนมสกลนคร ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีจากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้และนะครับในการคาดการณ์พยากรณ์อากาศ เจ็ด วัน เจ็ดถึงสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนฟ้าคะนองบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับและจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วน สิบเอ็ดถึงสิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนฟ้าคะนองจะลดลงเหลือ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับจากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ต่อไปนะครับพยากรณ์อากาศภาคกลางในวันนี้ฝนฟ้าคะนองยังน้อยนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อาจจะมีที่นครสวรรค์อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี ส่วน เจ็ดถึงสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วน สิบเอ็ดถึงสิบสาม มิถุนายนฝนจะลดลงนะครับเหลือ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ต่อไปนะครับพยากรณ์อากาศกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากจะเน้นในช่วงบ่ายถึงค่ำส่วนในการคาดการณ์พยากรณ์อากาศ เจ็ด วันล่วงหน้า เจ็ดถึงสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับและจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วน สิบเอ็ดถึงสิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะลดลงเหลือ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ต่อไปนะครับพยากรณ์อากาศภาคตะวันออก โดยในวันนี้นะครับ ฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว นครนายก ระยอง จันทบุรี และตราด ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนในด้านของการพยากรณ์อากาศ เจ็ด วันล่วงหน้า แปดถึงสิบ มิถุนายน ฝน สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วน สิบเอ็ดถึงสิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนฟ้าคะนองจะลดลงนะครับ เหลือ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ ในวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ส่วนในด้านของการพยากรณ์อากาศ เจ็ด วันนะครับ แปดถึงสิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มขึ้นนะครับ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง โดยตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตร และตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ต่อไปนะครับเราจะมาพยากรณ์ฝนจากโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ วินดี้ ดอท คอม โหมดฝนฟ้าผ่า โดยเริ่มนะครับตั้งแต่วันนี้เวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไป โดยกลุ่มฝนในวันนี้นะครับจะเน้นบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยกลุ่มฝนปานกลางถึงหนักนะครับ และหนักมาก จะเน้นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่บริเวณจังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญ ยโสธร ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีนะครับ ในบางพื้นที่นะครับไม่ทุกพื้นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อไปนะครับเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาโมเดลเปลี่ยน ก็ยังจะมีฝนนะครับ ที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงบริเวณภาคเหนือในบางพื้นที่นะครับ และภาคตะวันตก โดยภาคตะวันตกนะครับ ฝนตกหนักถึงหนักมาก จะเน้นที่บริเวณแม่สอด ท่าสองยาง พบพระ อุ้มผาง ในบางพื้นที่นะครับ รวมถึงทองผาภูมิกาญจนบุรีนะครับผม บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย บริเวณพื้นที่สีแดงเลยนะครับ ขอให้เตรียมตัวระมัดระวังฝนตกหนักกันด้วยนะครับ ในบางพื้นที่ ต่อไปนะครับ เที่ยงคืน คืนของวันที่ เจ็ด ต่อคืนของวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ในบางพื้นที่ของภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็อาจจะมีฝนตกข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ และกลุ่มฝนตกหนักก็ยังจะแช่อยู่นะครับที่ท่าสองยาง แม่ระมาด แม่สอด บ้านเจดีโคะ พบพระ บ้านนาโบดนะครับบริเวณนี้รวมถึงอุ้มผางนะครับ ขอให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับในคืนนี้ ส่วนในด้านของการคาดการณ์ปริมาณฝนในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าที่จะถึงนี้นะครับ โดยกลุ่มฝนตกหนักถึงหนักมาก จะเน้นบริเวณภาคตะวันตกของประเทศไทย และกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลางจะเน้นบริเวณภาคเหนือ กลุ่มฝนปานกลางจะเน้นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ด้านตะวันออกนะครับ ทั้งตอนบนตอนกลางจนถึงตอนล่าง ส่วนภาคตะวันออกมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ และและบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ ตั้งแต่ใต้ตอนบนจนถึงใต้ตอนกลาง เน้นฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ